สวัสดีครับแอดมินใหญ่เองนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ได้รุ่นใหม่มาเดี๋ยวมาทำรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อ INOVO นะฮะจะเป็นรุ่น i618 นะครับ ตัวนี้มันก็จะมาทำเหมือนกับตัว Mate 9 นะครับทำเหมือนกับตัว Mate 9 อ่ะมาดูที่สเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ที่มันแจ้งอยู่บนกล่องนะฮะก็จะเป็น CPU MTK นะฮะ6580 1.3 Quad Core นะครับ หน้าจอขนาด 6.0 นิ้ว แบตเตอรี่ 2,500 นะครับ รองรับ 3G Android 6.0 นะคะ กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็แรม1 กิก ROM 8 นะครับ ตัวนี้แรม1 ROM 8 ตอนนี้มาดูที่อุปกรณ์ด้านในนะฮะ มาดูคร่าวๆกันก่อน เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเคสนะฮะ ตอนนี้ นี่ มีเคสให้ นะครับ เคสใส1อัน แล้วก็จะมีฟิล์มกันรอยนะครับ มาให้1อัน แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มาให้1อัน แล้วก็จะเป็นใบประกัน สินค้านะครับ ใบรับประกันเครื่องศูนย์นะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องที่ไร้การประกันแต่อย่างใดนะครับ มีศูนย์รับประกันให้1ปี ส่วนพวกสายชาร์จสาย Smalltalk สาย Data นะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับผมมีให้ครบนะครับ หูฟัง Smalltalk ก็จะเป็นแบบสุญญากาศนะครับผมมาให้1อัน แล้วก็สาย Data นะครับอะแดปเตอร์หัวชาร์จ1อันนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่มันมาในกล่องนะฮะ ตอนนี้นะฮะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มที่สีดำก่อนแล้วกันนะฮะ นี่คือสีดำ นะครับ เครื่องใหญ่มากนะฮะ6นิ้ว ก็ทำออกมาได้คล้ายเคียงนะครับผมคล้ายเคียง <laughs> คล้ายคลึงใกล้เคียงนะครับ แล้วก็แฟลชอยู่ทางด้านขวามือนะฮะ ตัวกล้องก็ออกแบบเป็น เลนส์คู่2อัน แต่ใช้จริงๆมันก็ใช้ได้กล้องเดียวนะฮะ ตัวนี้ใช้จริงๆใช้ได้กล้องเดียวเพราะว่าทำออกมาให้มันคล้ายเฉยๆนะครับ ตัวนี้สแกนไม่ได้นะครับ ตัวนี้สแกนไม่ได้ ลำโพงอยู่ทางด้านล่างทางขวามือนะครับลำโพง อ่ะส่วนปุ่ม power นะฮะอยู่ทางด้านขวามือเช่นกันนะครับ ปุ่มเล็กๆนี่เอง ส่วน volume บวกกับลบอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ทางด้านซ้าย ด้านในเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ แกะก็จะมี ตรง รอยที่เขาบักๆไว้เนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ อันนี้ก็แกะเลย ใส่ได้2ซิมนะครับผมตัวนี้ใส่ได้2ซิมก็ซิม1ซิม2นะฮะแล้วก็ช่องใส่ Memory Card นะครับตัวนี้ ใส่ได้2ซิม อันนี้คือสีดำนะครับ อ่ะดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะเอาสีอื่นให้ดู นี่ฮะ อันนี้สีดำนะฮะ ส่วนตัวนี้สีทองนะครับ สีดำนี่เป็นดำด้านนะฮะ สวยเหมือนกันนะสีทองก็สวย เนี่ย จอใหญ่มากเข้าเฟรมไม่หมดเลย <laughs> สีสุดท้ายนะฮะเป็นตัวสีขาวสีขาวนี่ก็แจ่มเหมือนกัน นี่ฮะ สวยเหมือนกัน หน้าขาวนะครับสีขาวก็หน้าขาว สีดำ ก็หน้าดำนะครับ นี่ สีทองก็หน้าทอง นะครับ อ่ะมาดูผมใส่แบบตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลดแสงก่อน มองชัดไหมโอเคนะฮะ จอใหญ่เหลือเกิน <laughs> มาดูที่เมนูด้านในกันนะครับเมนูด้านในตอนนี้ การตั้งค่าก่อนมาดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นนะฮะ i618 นะครับเวอร์ชัน Android 6.0 โอเคถูกต้องนะครับ มาดูพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลกันก่อนว่าเหลือพื้นที่ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ8กิกก็ใช้ไปแล้ว621เมกนะฮะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ7กิกกว่าๆแต่ว่าเราก็สามารถที่จะใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้นะฮะ32กิกพวกนี้ก็ใส่ได้น่าจะเพียงพอแล้วแหละ32กิกนะครับ ลำโพงตัวใหญ่ขนาดนี้เสียงดังดีไหมเดี๋ยวมาลองพวกเสียงเรียกเข้ากันดูแล้วกัน ระดับเสียงเรียกเข้านะฮะ โอ้ดังมากครับ ดังใช้ได้เลยนะครับดังดีมาก ไม่ต้องกลัวไม่ได้ยินนะดังมากๆนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูที่เรื่องกล้องกันนะครับเรื่องกล้อง กล้องหลัง8ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหลัง8ล้านพิกเซล ก็ถือว่า ละเอียดอยู่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเอาขวดเครื่องสำอางที่อยู่ในห้องนี้แหละอ่ะ นี่นะฮะ8ล้านพิกเซล อันนี้แบบเปิดแฟลชนะครับ โอเคนะคะ เดี๋ยวแบบปิดแฟลชบ้าง อันนี้กล้องหลังความละเอียดที่8ล้านนะครับผม8ล้านพิกเซล อันนี้ความละเอียดของกล้องหลังนะฮะ มาลองซูมกันดูตัวนี้ ขยายออกมาเนี่ยฮะ รายละเอียดตัวหนังสือพวกเนี้ย ถือว่าคมชัดดีนะครับผมไม่มีแตกนะครับ ใช้ได้นะฮะ เนี่ยมันเป็นรอยขอบขวดเนี่ยพวกปากเนี่ยเห็นไหม ก็ยังเห็นเลยเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ ตัวนี้แบบเปิดแฟลชตอนกลางคืนนะฮะ นี่นะครับผม มาดูที่กล้องหน้ากันนะฮะ กล้องหน้าก็5ล้านพิกเซลนะครับผม มองเห็นไหม นี่ฮะ กล้องหน้าของเขาใช้ได้นะถือว่าชัดเลยนะครับผม โกนหนวดใหม่ด้วย <laughs> หน้าหล่อเลยปกติหนวดเฟิร์มนะครับอันนี้คือ5ล้านนะครับผม5ล้านพิกเซล ถือว่าโอเคอยู่นะ ใช้ได้นะครับแล้วก็มีพวกหมวด beauty นี่ด้วยนะครับผมหมวดหน้าสวยก็มีให้เลือกใช้กันนะครับผมไปลองใช้กันดูนะครับ ทีนี้คือมันก็จะมีรูปถ่ายที่ผมไปถ่ายด้านนอกมานะครับผมตัวนี้มีทั้งหมด นี่ฮะที่ผมไปถ่ายด้านนอกอันนี้คือใช้กล้องหลังนะฮะ8ล้านพิกเซลเนี่ยฮะพอดีในห้องผมจะมืดๆนิดนึงถ่ายก็มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยไปถ่ายด้านนอกมา อันนี้ก็ไปถ่ายตุ๊กตามานะฮะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยผมว่าตัวนี้รูปถ่าย เนี่ยฮะ ถ้าในพื้นที่ที่มัน แสงเยอะๆอย่างเงี้ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะภาพพวกนี้มันสีสันมันก็แสดงได้ค่อนข้างดีสีสันสดใสแล้วก็ภาพก็คมด้วยนะครับผม อันนี้ถ่ายด้านนอกมาเหมือนกันนะครับ ต้นชวนชม ชวนชมขยายมานะฮะ รายละเอียดของดอกไม้ พวกต้นอะไรพวกนี้ถือว่าทำได้ดีเนี่ยฮะ อันนี้ถ่ายด้านนอกนะครับอันนี้ถ่ายมอไซค์หน้าบ้าน ครับผม ซูมได้เยอะนะครับตัวนี้ถือว่าซูมได้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยฮะ ซูมได้ไกลมากๆนะครับ อ้าวพูดผิดขยายสิซูมอีกซูมใช้เวลาตอนเราถ่ายอันนี้ขยายครับพูดผิดเนี่ยฮะอันนี้ก็ถ่ายตุ๊กตาหลังบ้าน ครับ เนี่ยขยายให้ดู นะฮะไม่มีแตกเลยตัวนี้ฮะใช้ได้ เห็นไหมครับ ขยายไฟล์ได้ก็ดูดิขยายรูปภาพได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าพอเยอะขนาดนี้แล้วเริ่มมีขอบแตกนะ นี่ว้าย <laughs> น่ากลัวเลยเห็นแต่ปาก <laughs> นึกว่าตุ๊กตาผีที่ไหนเนี่ยครับ รุ่นนี้ขยายรูปภาพได้เยอะเลยนะอันนี้นะครับอันนี้ถ่ายต้นไม้นะครับ สีสวยนะ สีเหมือนจริงมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ขยายใบก็เนี่ยฮะได้สักขนาดเนี้ยเนี่ยเห็นไหม รายละเอียดเก็บได้ค่อนข้างดีเลย อันนี้ดอกนะครับเป็นดอกชวนชม สีสันแจ่มจริงๆนะครับ อ่ะโอเคเรื่องกล้องผ่านไป เดี๋ยวมาลองดูที่ตัววิดีโอกันนะฮะ ไฟล์วิดีโอเป็นยังไงบ้างมาลองดูกัน ก็โอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ความละเอียดแม้ว่าจะเป็น QHD แต่มันก็พอเล่นได้อยู่นะครับ เล่นได้โอเคอยู่ นะ โอเคอันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับไม่มาพูดถึงเรื่องเกมกันบ้างมาลองเล่นเกมกัน ทุกวันนี้ถ้าเป็นเกมที่มันไฟล์ไม่ได้ใหญ่มากนะ แรม1 ROM 8สเปคมือถือที่พื้นๆกันทุกวันนี้ก็ สามารถเล่นได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ใช่เกมที่พวกแบบไฟล์ใหญ่ๆแบบหนักๆเกมเป็นกิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเกมนี้มันก็ไฟล์ไม่ใหญ่มาก50กว่าเมกนะครับเท่านั้นเอง ถ้าคนจะเน้นเล่นเกมก็คงมองไปที่รุ่นที่มันแพงกว่านี้ก็แหละนะครับผมตัวนี้มันก็ราคาไม่แพงพูดถึงเรื่องราคานะครับตัวนี้ก็ 2,990 บาทนะครับผม 2990อ่ะ มาละเกม ก็ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ฟันฟันฟันอย่างเดียว กราฟิกก็โอเคนะครับ แสดงผลได้ดีอยู่ ชัดเจนใช้ได้เลย เนี่ยสวยเลยฮะ พวกกราฟิกอะไรพวกเนี้ย แสดงได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าชอบก็ ฝากไว้อีกเป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ ใครชอบหน้าจอใหญ่ๆ ราคาไม่แพงนะครับ 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ INOVO I618 เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าใช้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากด้วย สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ID LINE ได้ขึ้นมาตรงนี้เลย หรือว่าจะเป็นเพจร้านนะครับ ร้านดีโมบายนะครับ มีหน้าร้านจริงแล้วก็ขายจริงส่งจริงแน่นอนรับประกันได้นะครับ ผมได้รับของแน่นอน มีรีวิวให้ดูในเพจเยอะแยะเลยนะครับ มีส่งเกือบทุกวันเลยนะครับ มีตัวอย่างให้ดูด้วย อ่ะโอเคนะครับฝากอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่ชอบจอใหญ่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ